นี่ยาย ยายกำลังทำอะไรอยู่น่ะ หยุดนะ
เสียงหลานสาวของยายจันดวงได้ตะโกนลั่นบ้าน
มันไม่ใช่อย่างที่หลานคิดนะพิมพกา ยายก็แค่ทำเพื่อพวกเรานะ
ไม่นะยาย ยายทำเพื่อตัวเองต่างหาก ยายไม่ได้ทำเพื่อหนู
พิมพกาเอ๋ยที่เอ็งมีข้าวมีเงินใช้ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเนื้อพวกนี้นี่แหละ
ไม่จริงใช่ไหม ที่ผ่านมามันคือ
พิมพกาพูดยังไม่ทันจบทุกอย่างก็ได้มืดไป ยายจันดวงเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านทว่าแกก็ไม่ใช่คนในพื้นที่หมู่บ้านนี้โดยกำเนิดตัวของยายจันดวงนั้นได้ย้ายติดตามสามีมา และในตอนนี้สามีของยายก็ได้เสียชีวิตไปนานแล้วเหลือเพียงแค่ลูกสาวและหลานสาวสุดที่รักที่อยู่ด้วยกันกับยาย เมื่อไม่นานมานี้จู่ๆก็ได้มีข่าวการหายตัวไปของผู้เป็นแม่ของพิมพกาทำให้ทั้งสองต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ยายจ๋า แม่จะทิ้งหนูไปจริงๆใช่ไหม แม่ไม่รักหนูแล้วใช่ไหมคะ
เสียงหลานสาวได้พูดขึ้นมาอย่างน้อยใจ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแม่เอ็งรักเอ็งจะตายไป มันจะหายไปไหนได้ ยายว่ามันน่าจะไปหาการหางานทำเพื่อส่งเอ็งเรียนสูงๆละมั้ง
จริงเหรอจ๊ะยาย แต่ทำไมแม่ถึงไม่ติดต่อหนูมาเลยล่ะคะ
มันคงไม่ว่างละมั้งเดี๋ยวรออีกสักหน่อยก็แล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้เอ็งไปหลับไปนอนได้แล้วเดี๋ยวยายจะไปหั่นเนื้อเตรียมไว้ตากแดดพรุ่งนี้
จ้ายาย
หลังจากพิมพกาพูดจบก็ได้เดินเข้าห้องไป ส่วนยายจันดวงก็ได้เดินเข้ามาที่ห้องครัว
เอ้ยไอ้เจ้าพิมพกามันก็โตขึ้นทุกวันทุกวันค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นพอสมควร จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ข้าก็เริ่มแก่ลงไปเรื่อยๆแล้ว มันจะเอาตัวรอดเองได้ไหม ถ้าวันหนึ่งข้าจากไป
ยายจันดวงพล่ำเพลอด้วยความกังวลใจจากนั้นยายก็ได้เดินไปหยิบชิ้นเนื้อมาหั่น ในเช้าของวันต่อมา
พิมพกาเอ๋ยแต่งตัวเสร็จหรือยัง
จ๋ายาย เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะก่อนจะออกไป ยายฝากเอาเนื้อที่อยู่ถาดพวกนั้นไปตากแดดด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาออกไปตากที่เดิมก่อนจะไปโรงเรียนนะคะ
อย่าลืมนะเดี๋ยวมันจะแห้งไม่ทันไปขายที่ตลาดช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีหมู่บ้านเรายิ่งไม่มีงานรับจ้างอยู่ด้วย
จากนั้นทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตน ในค่ำคืนหนึ่ง เสียงสับเนื้ออยู่ในห้องครัว ใช่แล้วนี่คือเสียงของยายจันดวงกำลังสับเนื้อเพื่อมาทำเนื้อแดดเดียวและจะได้นำไปขายเพิ่มเติม
ดีจริงๆเนื้อพวกนี้ไม่เน่าเสียง่าย สามารถเก็บไว้ได้หลายวันเลยทีเดียว เอาละถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เราก็สามารถทำเงินได้อีกนาน
เสียงพูดพึมพำของยายจันดวงพูดไปมือก็พลางสับเนื้อไปด้วย ไม่นานเนื้อที่ได้เตรียมไว้ก็เสร็จสมบูรณ์
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมยายไม่ขึ้นมานอนสักทีล่ะ นี่มันก็ดึกมากแล้วนะ
เสียงของพิมพากาได้พูดขึ้นจากนั้นเธอก็ได้ยืนหยุดนิ่งสักพักก่อนที่จะนึกสงสัยอะไรบางอย่าง
จริงสิ ทำไมยายถึงชอบทำอะไรตอนกลางคืน ตอนกลางวันก็สามารถทำได้นี่นา เราลองไปดูสักหน่อยดีไหม
พูดจบพิมพากาก็ได้เดินมุ่งหน้าไปยังที่ห้องครัวในทันที ทว่าในขณะที่พิมพากากำลังเดินเธอก็ได้บังเอิญเจอกับคุณยายที่กำลังเดินสวนทางมา
อ้าวนี่จะออกไปไหนล่ะนั่นดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้
หนูกำลังจะไปช่วยยายทำงานจ้ะ นึกว่ายายยังทำไม่เสร็จ หนูทำการบ้านเสร็จแล้ว ก็เลยจะไปช่วยยายพอดี
ยายทำเสร็จแล้วล่ะรอเอาไปตากพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะนำเอาไปขายในวันต่อๆไป
ยายจ๋า ช่วงนี้แม่ได้ติดต่อมาบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เลยยายก็รอมันเช่นเดียวกันนังลูกตัวดีหายหน้าหายตาไปนานซะเหลือเกิน
จากนั้นยายดวงก็ได้พูดบ่นพึมพำและเดินเข้าห้องไป วันต่อมาชาวบ้านพากันแตกตื่นเมื่อมีข่าวว่านายกรชาวบ้านวัยกลางคนที่ขี้เมาตลอดปีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงรองเท้าแตะข้างหนึ่งจมโคลนอยู่ที่ริมคลอง
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เสียงยายสมรได้เอ่ยถาม ก็พี่กรนะสิเขาเดินลงแม่น้ำนะ
อะไรนะ ไอ้ก่อนลูกชายคนเดียวของยายสร้อยนั่นเหรอ
ใช่แล้วครับยายผมว่าศพน่าจะหาไม่เจอแล้วละมั้งครับตรงนี้เป็นดินโคลนที่ลึกมากๆผมว่ายังไงก็ไม่มีใครจะช่วยได้
ก็ยังว่านั่นแหละนะ คนเมามักจะเดินไปเรื่อย แถมช่วงกลางค่ำกลางคืนมืดสลัวขนาดนั้นไม่ตกลงไปก็แปลก
จากนั้นชาวบ้านก็เริ่มพูดคุยซุบซิบนินทากันจนหนาหูมากขึ้น
ยายจ๋า
ว่ายังไงล่ะพิมพการ้องเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรของเอ็ง
เมื่อคืนนี้หนูฝันถึงแม่ค่ะ แม่บอกว่าอย่ากินเนื้อตากแห้งของยาย
โอ้ยฝันก็ฝันไปเถอะแม่ของเอ็งตายไปแล้ว
ยายจันดวงพูดขึ้นด้วยท่าทีที่หงุดหงิด
อะไรนะยาย เมื่อกี้ยายพูดว่ายังไงนะคะ
อ๋อ ยายยายจะบอกว่าแม่เอ็งหายตัวไปแล้วอีกสักหน่อยก็คงจะมีข่าวคราวของแม่เอ็งละมั้ง
ยายจันดวงนั้นพูดไปพลางกับหลบสายตาไปด้วยจากนั้นแกก็ได้รีบเดินออกไป ในค่ำคืนนั้นขณะที่ยายจันดวงกำลังยืนทำอะไรบางอย่างอยู่
ยายครับ ทำไมผมรู้สึกง่วงจังเลยล่ะครับ ง่วงก็นอนหลับซะเถอะเดี๋ยวอีกหน่อยแม่เอ็งก็จะกลับมารับเอ็งกลับบ้านแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นยายครับผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับยาย เออเออรีบไปนอนได้แล้ว
ในขณะที่เด็กชายคนนั้นกำลังจะหันหลังกลับไปนอนยายจันดวงก็ได้แอบมองดูพฤติกรรมของเด็กคนนี้ จากนั้นไม่นานภาพของเด็กชายก็ได้มืดสนิท เสียงมีดกระทบกับกระดูกและเนื้อยายจันดวงกำลังหั่นเนื้อแดดเดียวที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบและมักจะกินอยู่ทุกๆวัน
วันนี้เนื้อก็น่าจะอ่อนนุ่มแน่เลยต่างจากไอ้กอนมันเนื้อหนังเหี่ยวย่นกว่าจะมาให้เข้าที่เข้าทางก็เล่นเอาท่านเหนื่อย
ยายจันดวงพูดไปพลางหั่นเนื้อเป็นชิ้นๆให้พอดีคำ เนื้อที่ยายจันดวงได้หมักนั้นเป็นรสชาติที่ผู้คนต่างก็หลงไหล กลิ่นหอมหมักซอสอ่อนๆแต่ทว่าจู่ๆก็ได้มีเสียงของใครบางคนได้พูดขึ้นมา
นี่ยาย ยายกำลังทำอะไรอยู่น่ะ หยุดนะ
เสียงหลานสาวของยายจันดวงได้ตะโกนลั่นบ้าน
มันไม่ใช่อย่างที่หลานคิดนะพิมพกา ยายก็แค่ทำเพื่อพวกเรานะ
ไม่นะยาย ยายทำเพื่อตัวเองต่างหาก ยายไม่ได้ทำเพื่อหนู
พิมพกาเอ๋ยที่เอ็งมีข้าวมีเงินใช้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเนื้อพวกนี้นี่แหละ
ไม่จริงใช่ไหมที่ผ่านมามันคือ
พิมพกา ฟังยายก่อนนะ ที่ยายทำยายมีเหตุผลของยาย
ไม่ ยาย ยายเป็นฆาตกร ที่ผู้คนหายตัวไป ที่แท้ก็เป็นฝีมือยายนี่เอง จริงสิ ที่ยายบอกว่า แม่ตายไปแล้ว เรื่องนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม แม่ไม่ได้ไปทำงานจริงๆใช่ไหมคะ
มันคือสิ่งที่ต้องทำเพื่อความอยู่รอดลูกหมู่บ้านนี้แห้งแล้งคนไม่มีจะกินแต่เนื้อคนมันไม่เหมือนใครมันเก็บได้นานแถมยังขายดีอีกด้วย
ยาย หนูจะ
พิมพกาพูดยังไม่ทันจบทุกอย่างก็ได้มืดลงไป หลังจากที่พิมพากาได้ตื่นขึ้นมา เธอก็ได้พบว่าตนเองนั้นได้อยู่ในห้องนอนของตัวเอง เธอจึงลุกขึ้นมานั่งอยู่ที่ขอบเตียง และได้พึมพำขึ้นมาว่า
นี่จริงใช่ไหม ยายทำของพวกนั้นมาให้เรากินทุกวัน แถมยังเอาไปขายให้กับคนอื่นอีก แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเราถึงมานอนที่เตียงนี้ได้ล่ะ
เธอนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูสับสน จากนั้นพิมพากาก็ไม่รอช้า เธอได้นึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่เกี่ยวกับแม่ของตน ช่วงบ่ายของวัน เอาพิมพากา วันนี้เธอไม่ได้ไปช่วยยายทำงานเหรอ
ไม่จ้ะ หนูกำลังจะไปทำธุระ น่าจะกลับพรุ่งนี้สายๆ
ถ้าอย่างนั้นเธอก็รีบมานะ ตอนนี้ที่ร้านของยายจันดวงอ่ะกำลังขายดิบขายดีเลย พิมพากาเธอไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอยิ้มแห้งๆให้กับอาร์ต จากนั้นก็ได้เดินจากไป ในค่ำคืนนั้น ในขณะที่ยายจันดวงกำลังหั่นชิ้นเนื้ออยู่
เอ้ยว่าแต่ไอ้พิมพกาหายหัวไปไหนแล้ว ที่เคยบอกว่าครูจะให้ไปช่วยทำงาน หรือว่าพรุ่งนี้จะกลับมาสินะ ต้องรีบทำแล้วล่ะสิ พรุ่งนี้ต้องรีบไปขายให้ได้เยอะๆจะได้มีเงินจ่ายค่าเหล้าค่าเรียน
ขณะนั้นเองจู่ๆก็ได้เกิดไฟไหม้บ้านขึ้น โดยที่ยายจันดวงไม่รู้ตัว
<laughs> ตายไปซะเถอะยายแก่ แกฆ่าแม่ฉัน แถมยังฆ่าคนในหมู่บ้าน แกมันสมควรตาย
ใช่แล้ว ไฟที่กำลังไหม้เป็นฝีมือของพิมพากา เธอรับไม่ได้ที่ยายของเธอฆ่าผู้คน จากนั้นพิมพากาก็ได้เก็บหลักฐานทุกอย่าง แล้วก็เดินออกจากที่เกิดเหตุ ในเช้าวันต่อมา ผู้คนต่างก็สงสารพิมพากา
พิมพกา นี่หนูไม่เป็นไรใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ที่บ้านของหนูเมื่อคืนเกิดไฟไหม้ขึ้นกระทันหันทำให้ยายจันดวงยายของหนูเสียชีวิตในกองเพลิง
อะไรนะคะ ไม่จริงใช่ไหม ยาย ยายของหนู
พิมพากาเธอแทบจะล้มทั้งยืน เนื่องจากว่าตัวของพิมพากานั้นต้องแสดงให้เห็นว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและพยายามทำตัวเองเป็นปกติทุกอย่าง หลังจากวันงานผ่านไป พิมพากาก็ได้โตขึ้นท่ามกลางความโดดเดี่ยว และได้ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังเดินทางไปทำงานอยู่นั้น พิมพากาก็ได้แวะที่ร้านขายเนื้อแดดเดียวร้านหนึ่ง
ป้าคะ เอาเนื้อตากแห้งสี่สิบข้าวเหนียวยี่สิบบาทจ้ะ
ได้สิจ๊ะแม่หนูเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ
เสียงพูดของยายเจ้าของร้านทำให้พิมพากาพังงะ เนื่องจากเธอกำลังยืนเล่นมือถือ ไม่ได้เงยหน้ามองดูคนที่อยู่ตรงหน้า ทว่าข้อความนั้นเป็นงานเร่งด่วน จึงทำให้เธอรีบจ่ายเงินและหยิบของแล้วก็ได้เดินจากไป
โตเป็นสาวขนาดนี้แล้วหรือ พิมพกาของยาย ในที่สุดก็ได้เดินตามเส้นทางของตัวเองจนได้ แต่ก็แอบโหดร้ายเหมือนกัน ยังดีที่มีหลุมหลบภัยที่บ้านทำให้เจอโครงกระดูกคนอื่นแทนของเรา ขอให้โชคดีนะจ๊ะ หลานรัก